สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องคำหล้า และก็ เอฟ ซี เพชรลำเพลินทุกทุกท่านเด้อครับผม มื้อนี้ ก็บ่อยากตื่นเช้าประมาณนี้ดอกครับ บ่อยากตื่นเช้าเลย แต่ว่ามันหาคนมา เอ่อ เปิดเครื่องบ่ได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าช่างเครื่องเพิ่น อ่า ไปเฝ้าเมียอยู่โรงบาลครับ เมียออกลูกว่าซั้น ผมก็ อ้าว โอเค หาผู้ใดบ่ได้เจ้าของก็ต้องตื่นครับ ตื่นมา อ่า เปิดเครื่องสถานีเนาะครับเนาะ แล้วก็หว่างเช้าไฟมันกระตุก อ่า กระตุกนำครับผม กว่าสิเปิดสถานีได้ก็ยากแหน่ เพราะว่าเจ้าของบ่แม่นช่างเครื่องเนาะ อ่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เปิดเครื่องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม มีโอกาสครับก็เลยแบบ เออ โอเค ได้ตื่นแล้ว สิลบไปนอนก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันตีห้าแล้วครับผม ตอนนี้ก็ ก็เลยมานั่งอยู่หน้าจอคอมนี่แหละครับ อ่ะ ได้ๆก็ได้ๆแล้วเนาะ มันได้ตื่นแล้วเนาะครับเนาะ ได้ตื่นแล้ว มันได้ตื่นแล้ว ช่วงเวลานี้ครับ ช่วงเวลาตั้งแต่ตีสี่ ตีสาม ตีสี่ ตีห้าเนี่ย หกโมงเช้าเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าอยู่ในตลาด มุกดาหารมีตลาดจักตลาด หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่ห้าตลาดครับ ผมก็เคยไปเซอร์เวย์ยามยามเช้าๆเนาะ <coughs> อาจสิแบบหลังกลับมาจากเที่ยวแหน่จั่งซี้ <laughs> กลับมาจากเที่ยวแหน่หรือว่าตื่นไปซื้อของมาตักบาตรใส่บาตรจั่งซี้เนาะครับ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดก็สิมักเปิดคลื่น เก้าสิบสาม Love เอฟ เอ็ม นี่ล่ะครับผม แต่ว่าช่วงเช้าๆก็ยังสิเป็นเพลงสตริงอยู่ แต่ว่าเป็นเพลงสตริงยุคเก่าๆครับ ยุคเก้าศูนย์แปดศูนย์ แต่มื้อนี้ก็อาจสิมีเซอร์ไพรส์แหน่ เพราะว่าดีเจหนึ่งตื่นเช้าขนาดนี้นะครับ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดที่เพิ่นเปิดเพลงอยู่เนาะก็คืออาจสิสะดุ้งคือสิตกใจอยู่ อืม เพราะว่ามื้อนี้ก็ได้ตื่นมาแล้วก็สิมาเซอร์ไพรส์พ่อค้าแม่ค้าในตลาดแหน่ อ่า เปิดดังๆ ฟังหลายๆคนครับผม บทเพลงเพราะๆที่ผมกำลังสิเปิดอีกจักหน่อยเนี่ยก็คือสิหนีบ่พ้นนะครับ เพลงของน้องสาวผมนี่แหละ น้องคำหล้าเพชรลำเพลินนะครับเนาะ ซิงเกิลแรกในชีวิตนะครับที่ถ่ายทอดออกมาได้ดีแฮงนะครับผม ปลายปากกาของอาจารย์สวัสดิ์นะครับ และก็อาจารย์ อ่า อซ้อนะครับ ควบคุมการผลิตต่างๆก็ว่ากันไปนะฮะ เขียนขึ้นมาจากชีวิตจริงของน้องเพิ่นเลยนะครับเนาะ หอบฝันข้ามโขง แค่ชื่อเพลงนะครับ ก็รู้แล้วว่านะฮะ เนื้อเพลงจะเป็นยังไงบ้าง แต่นะครับ ครั้งแรกที่ผมได้ฟังเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่ามันอินนะ อินไปกับ อ่า เนื้อหาของเพลงอย่างมากๆ จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังคงอินกับเนื้อหาของเพลงเพลงนี้อยู่นะฮะ ซึ่งมันแมทและมันก็เข้ากับน้องคำหล้ามากๆมากๆมากๆเลยนะฮะ อ่ะ สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราไปฟังเพลงของน้องคำหล้ากันดีกว่านะครับ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุท้องถิ่น
ผมเลยมีความรู้สึกว่าพ่อค้าแม่ค้าต้องตกใจแน่นอนเลย <laughs> ตื่นสองมาเสียงอาจสิแหบแน่ครับพี่น้อง
หอบฝันข้ามโขงมา ลงฝั่งไทย จากสาวลาว
ฝั่งซ้ายสวรรณเขตมาเพชรลำเพลิน
สะอ่อนแสงเสีย
ก็ต้องขออภัย
ใจ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกทุกท่านเด้อครับ
สิไล
อันนี้ชุดอ่ายัง
ออกเกิ
ยังเป็นชุดนอนอยู่ครับ
ลำเพลิน
ยังเป็นชุดนอนอยู่เนาะ อาแต่งตัวบ่ค่อยสุภาพปานใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้ากันแล้วกันเด้อครับผม
หอบฝันข้าม
คงมาด้วยใจหวังว่าจะเป็นหมอลำ สาวลาวตัวน้อยต้อยต่ำหาเช้ากินค่ำเพื่อเลี้ยงครอบครัว ถิ่นแดนไทยเขาว่าวิไลงานสัวเงินสัว
เพียงนางเสียง
อีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับ
สมัครไปทั่วหลายวงหมอ
ตอนนี้ confirm แล้วเด้อครับผม
ล
confirm แล้วว่า ผมบ่ได้ซื้อบัตร ผมคือสิบ่ได้ซื้อปี้แล้วล่ะครับ
ออกยำผิด
เพราะว่าหยัง
เดินออก
เพราะว่าผมหา
แน่แต่แฟน
คนขับรถ
คอยคอยเว้าซอยเสีย
เพราะว่าผมหาคน
ว่าสิเมื่อ
สิมาถือกล้องให้ผมได้แล้วครับ
ฝันเฮาคงจบลงเพียงนี้
วันที่ สามสิบ กันยายนนี้
มีสาว
เรามีนัดกันหน้าเวที
เจ๊ก็
หมอลำเพชรลำเพลิน
ลำเพลิน
เจอกันนะครับบ้านแพงสารคาม
เพิ่นโทรส่วนเสินน้ำตาบังเอิญ
หน้าเวทีเพชรลำเพลิน สามสิบ กันยายนนี้เปิดฤดูกาล ลุกเป็นไฟหน้าเวทีแน่นอนครับ
ละคุณ อาจารย์สวัสดิ์บรรเล
<laughs> ลุกเป็นไฟนี่ว่าแม่นหยังได้ครับ
ง
เต้นหลายมันฮ้อน
ให้คำลามีแห้งใจ
โชะโชะ
ลา
บ่ได้ไปเกือกฝุ่นแลเด้อแม่ มักท่อนนี้แห้งครับ
บ่ได้ไปเกือกฝุ่นละเด้อแม่ความจนความแย่
นั่น
แย่คือสีสวงเศร้า
มี เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาที่สถานีนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า ข้อความ
เยี่ยมเมื่อ
สงสัยเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเด้อครับ
จากนี้จะขอ
เปิดเพลงอีหยังน้อ
ไกล
คือมวนแท้พะนะ
จะรอวันนั้น
โอ้ยเนาะ
ที่ฝันเป็นจริง พ่อแม่สบายความยากหาย
จริงๆแล้วเนาะครับเนาะ
ทิ้ง
ช่วงตีสี่ตีห้า
ตั้งใจจริง
หกโมงเช้าเนี่ย สถานีสิบ่มีนักจัดรายการครับ
ทุกคน
แต่เขาสิอาศัย
ลาสิมน
เปิดเพลงสลับกับ
โอ้ยทนสึก
สปอตวิทยุของลูกค้าเนาะครับเนาะ
ยังแย่ ยังแย่
ผมก็เลย
ลา
อ่ะจังไดมื้อนี้ก็ได้ตื่นเช้าแล้ว
เธอเป็น
จัดจักหน่อยก็แล้วกันครับผม
ขอพี่น้องแล้วไทย
เอาให้ครบทุกช่วงเวลา
เมียก็บุญแล้ว
ช่วงนี้เน้นๆพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแน่นอนครับ
บุญแล้วเออ
หอบฝันข้ามโขงต้องตีแตกมุกดาหาร หอบฝันข้ามโขงต้องตีตลาดสวรรณเขต เอาทุกเจเนเรชันเลยครับผม ชะกรู อ่ะก็จบลงไปพี่น้องครับผมนี่คืออ่าบทเพลงเพราะๆนะครับของน้องคำหล้าเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่า สลับเพลงนิดนึงกันแล้วกันเนาะเพราะว่ามันสามารถเปิดเพลงได้ครับผมแต่ว่าบ่สามารถที่สิเปิดไมโครโฟนตัวนี้ได้เพราะว่าช่วงเช้าๆเนี่ยมันสิบ่มีอ่า มันสิบ่มีนักจัดรายการวิทยุนะครับถ้าแม่นว่าอยู่ซื่อๆผมโพโวเพเวมาเว้าในรายการก็สิบ่คือเนาะ <laughs> บ่ได้ค่าจ้างเด้อครับช่วงนี้แต่ว่าเต็มใจมาเปิดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่อ่าเพิ่นหมุนคลื่นมาติดตามรับฟังยามเช้าๆนะครับย้ำว่าช่วงเช้าๆนี่ส่วนมากก็สิเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดครับเฮาสิได้กลุ่มคนฟัง ทุกๆกลุ่ม นะครับผมอ่าช่วงสายๆขึ้นมาแน่ก็สิเป็นแบบวัยทำงานนะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวต่างๆที่อาจจะขับรถเดินทางฟังอยู่บนรถนะครับเปิดฟังอยู่ที่บ้านในร้านค้าต่างๆหรือช่วงเย็นๆยามแลงๆครับผมไปย่างตลาดลาตีอยู่จังหวัดมุกดาหารนี่แหละเป็นเป็นตลาดเดียวที่คนมาย่างหลายแล้วก็เป็นตลาดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดมุกดาหารเนาะย่างไปร้านค้าร้านปิ้งไก่พ่อค้าแม่ค้าปิ้งไก่ก็เปิดคืนเก้าสิบสามย่างไปร้านขายนมเต้าหู้พ่อค้าแม่ค้าก็เปิดนะครับผมร้านกับโคงกับข้าวก็เปิดครับเปิดย่ายไปเรื่อยๆครับทั้งตลาดเลยเอออันนี้ก็ยังอ่าก็ก็การันตีได้นะครับเนาะว่าคืนเก้าสิบสาม Love เอฟ เอ็ม เนี่ยมันเข้าได้ทุกกลุ่มทุกเจเนอเรชันอีหลีนะครับผมอ่ะคุณผู้อันสำหรับหลายๆท่านเนาะครับที่อ่าเพิ่นอ่าติดตามเนาะจะได้กะขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับช่องน้อยๆนะครับผมแต่ว่าเป็นช่องที่อ่าส่งพลังบวกให้น้องคำหล้าถึงสิเป็นช่องน้อยๆแต่ส่งพลังบวกให้เพชรลำเพลินเสมอนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าผมสิกลับมาพอกันใหม่ครับผม สำหรับตอนนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามนะครับเนาะช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองสำหรับทันทีบ้านเด็กกดติดตามก็ฝากกดติดตามน้ำแนเด้อครับผมอ่าก็อยากมี ผู้ติดตามหลายๆนะครับบัดย่ำสร้างความ ม่วนความซื่นให้พี่น้องแล้วมันสิได้เต็มที่นะครับเต็มอรรถรสเต็มอารมณ์นะครับอ่าแล้วก็หลายๆท่านที่อ่าเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับกดติดตามแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งต่างๆแล้วอ่าวันยามผมโพสต์กับอุ้ยนะฮะกำลังเออกำลังใจเขามาคอมเมนต์ต่างๆผมอ่านสู่ข้อความเด้อครับผมอ่านสู่ข้อความนะครับบ่แม่นสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางไทยอ่าทางสปปลาวและก็อ่าคุณพ่อคุณแม่ทางต่างประเทศเพื่อกับคอมเมนต์เข้ามาหลายขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ